กลับมาพบกับผม Toze Channel ต่ออีกครั้งหนึ่งครับกับทะเลแบ็กเที่ยวสุดขีดครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านหมี่ต้นโพครับ ก็มีหมี่ผัดและมีหมี่ฮกเกี้ยนนี่มีกุ้ง นะครับมีไข่แดงๆเลยนะครับแล้วก็เส้นหมี่ฮกเกี้ยนนะครับแล้วก็อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะหมูหรือไก่ไม่แน่ใจเลยลองกินดูก่อนนะครับแล้วก็น้ำ รวมถึงช็อกโกแลตเย็นด้วยครับผม นี่ครับ ซูมมันชัดๆ โอ้โห นี่ครับกุ้งเน้นๆ เดี๋ยวลืมลืมบอกไปครับตะเกียบเหล็กด้วย ตรงเกาหลีเลย น้ำครับ เข้มข้นจริงๆแล้วก็อันนี้ครับ ไข่ สุดๆแต่ร้านนี้บอกไว้ก่อนว่าถ้ามาบางช่วงคนอาจจะเยอะนะ แต่บางช่วงก็คนอาจจะน้อยเช่นเดียวกัน น้ำเขาอร่อยมาก แล้วก็ช็อกโกแลตเย็นครับอันนี้ ก็ไม่ธรรมดา อร่อยเช่นเดียวกัน อาจจะรอนานหน่อยครับ แต่อร่อยแน่ๆนะครับแล้วขอรับประทานก่อนนะช่วงนี้ปิดเบรกครับ